สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ JC Special ค่ะ เช่นเคยกับดิฉันเตชิตารัตนกิติกรนะคะ วันนี้ค่ะเก๋พาคุณผู้ชมออกมานอกสตูนะคะ แล้วก็มาอยู่ที่งาน Health and Beauty ค่ะ ที่โรงแรมรัชดาซิตี้นั่นเอง แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เพราะว่ามีน้องชายมาด้วยหนึ่งคนจะมาช่วยซอกแซกในงานนี้นะคะอ่ะต้อนรับเลยน้องโจ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาช่วยอะไรบ้าง
ก็จะมาช่วยเดินดูบูธต่างๆภายในงานครับ เพราะได้ยินว่าพี่เก๋เนี่ยจะติดภารกิจบนเวทีอ่าเรื่องเวทีเนี่ยโจ้ให้พี่เก๋แล้วกัน แต่เรื่องบูธภายในงานเนี่ยเดี๋ยวโจ้พาไปชมเองครับโอ้
พร้อมยัง
หอมหอมโจ้โจ้เห็นแบบแอบไปเห็นแบบโอ้โหงานข้างในนี่เป็นสินค้าเยอะมากโจ้อยากรู้แล้วแต่ละตัวเป็นยังไง
เห็นเขาบอกว่ามีแต่ความสวยความงามสำหรับคนที่รักสุขภาพอะไรอย่างนี้
ดีสามดี
มีดีอะไรบ้างรู้ยัง
ทำดีพูดดี
เออ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่คนละสามดีกันนะ
ไม่ใช่นะอันนี้มันเป็นหุ่นดีผิวดีสุขภาพดีอ่าสามดีเหมือนกันอันเนี้ยอันเนี้ยตัวจริงเลย
อยากไปแล้ว
อยากไปแล้วไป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 
ไปเลยค่ะคุณผู้ชม ยังไม่ทันเข้างานเลยค่ะคุณผู้ชมมาเจอกับคุณโก้นฤเบศวันนี้อยากจะทราบจังเลยพี่โก้มาทำอะไรคะ
วันนี้แหละครับผมมาเดินเล่นเออไม่ใช่นะผมก็นำสินค้าดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะครับมามาให้ผู้บริโภคได้รับรู้รับชิมครับ
อืม โชว์ได้ปะ
อ่าเป็นผัดนี่ครับผัดหมี่ฮะ
อ่า
ผัดหมี่โคราชนะครับผม
อันนี้เป็นตาของพี่โก้เองเลยเพราะมีหน้าพี่โก้อยู่ด้วย
ตาธนพร ครับผมมีหน้าผมกับหน้าคุณจอยครับ
มาทำอะไรคะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวเฮ้ย
สวัสดีครับผมนิโรธที่ไหนครับผม
มาเจอ
ผมยืนยันได้เลยครับผัดหมี่ธนพรอร่อยมาก
นั่นนั่นนั่น
ไม่ได้ไม่ได้เชียร์หรืออะไรนะครับแต่ผมลองทานดูแล้วเพราะว่าเขาเคยให้ผมฟรีไปลองทานดู
ครับ ครับ โอ้พูดอย่างนั้นเชียวอายเขา
ผมทานสองซองเขาเรียกสองห่อนะ
สองห่อครับสอง
สองห่อผมทานแล้วเชื่อไหมครับ
ครับ ครับ
ผมต้องติดใจขับรถไปซื้อที่บ้านเขาอีก
ทำไมคะ
มันอร่อยไง
สักขนาด มันสักขนาดนั้นเชียว
นี่เรื่องจริงนี่มีเครื่องปรุงให้ด้วยนะ
ครับผม
ยี่ห้อ
นี่
กันหรือเปล่า
ธนพรจินปิ่นเพชรมีอันเดียวโอ้ถ้าเกิดธนพรใช้นามสกุลอื่นก็ไม่ใช่แล้วแหละ
สรุปที่มาแถวเนี้ยหิวใช่ไหม
ใช่ครับเอาหูนี่ไปไหนแล้ว
ฮะ
ลองชิมหรือยังนี่ลองชิมหรือยังนี่ผัดหมี่อร่อยของพี่จอย
ไม่ต้องผัดครับกินกรอบๆเลยท่านผู้ชม เนี่ยถ้าขนาดเนี่ยผมถามเนี่ยท่านผู้ชม ห้าสิบถ้วยยังไม่ไม่รู้สึกเลยผมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าวิธีการชิมนะครับท่านผู้ชมนะครับเวลาชิมนะถ้าท่านกินบางทีเขาเรียกมารยาทถ้าเกิดตักเยอะมันจะน่าเกลียดเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย
ฮะ เรียกชิม อันนี้คือแบบมีมารยาทใช่ไหม เออแบบนี้เป็นแบบแบบนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกชิม ลองทานดูครับ
เป็นไงคะ
จะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวกัน
จะไปไหน
ผมมีคนคนหนึ่งที่ผมอยากจะคุยด้วยอยากจะถามมาก
ใครอ่ะ
ตามมา
ใครอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม พี่พิเชษนะครับผม
ครับ
พี่พิเชษจะ คนสวยมาด้วยดิน้องเก๋ เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คนสวยๆสัมภาษณ์พี่พิเชษนะครับ
ให้คนสวยสัมภาษณ์
เก๋กำลังแบบรู้สึกยืนเพลินเพราะว่าสบายไม่ต้องทำงาน <laughs> โอเคขอบคุณค่ะพี่ศรีหลอดขอบคุณพี่อ้อมค่ะแล้วพี่
เดี๋ยวพี่ขึ้นเวทีก่อนเขารออยู่
ให้เขาขึ้นคนเดียว
อ๋อยังอยู่ <laughs> วันนี้ งาน Health and Beauty นะคะแม้งานหลักๆเลยนั่นคือคนนี้นะคะคุณพิเชษเนี่ยอยากให้พูดถึงงานวันนี้ค่ะก่อนที่เราจะเข้าไปสอกแสะในงานกันว่าแบบแหมมีความสำคัญยังไงบ้างเห็นบอกว่า สาม ดี เลยค่ะ
ครับวันนี้ก็จัดเต็มนะฮะในส่วนของบูธซัพพลายเออร์ที่มาร่วมงานกับเรา แล้วยังมีการเปิดตัวสินค้าใหม่อีกหลายหลายตัว
ค่ะ
นะและที่สำคัญที่สุดเรามี gift set นะ ทรี ดี ก็คือสวยใสภายใน
ค่ะ
สาม เดือน
อืม
นะครับซึ่งจะเปลี่ยนลุคของคุณจากคนปกติขึ้นมาเป็น ลุคนางแบบลุคดาราได้เลยนะครับ ซึ่งในงานนี้เต็มที่นะฮะแล้วก็ยังมีเปิดตัวคอลลาเจน strip นะครับแล้วก็ซื้อสินค้าในงานทุก
ค่ะ
สองร้อย บาท แลกคูปองชิงโชคทองนะครับโอ้โหอันนี้นี่สำคัญเลย
ค่ะ
วันนี้ก็โอ้โห คนก็มากันล้นหลามมากนะครับในในงานวันนี้ใครยังไม่มาหรือยังติดอะไรอยู่รีบๆเคลียร์นะฮะแล้วก็รีบมางานนี้เลยนะฮะมาเจอกันที่นี่เลยนะครับเราจัดไปถึงเย็นเลยนะครับถึงเย็นเลยก็จากเชิญเชิญทุกคนนะครับ
เรียกว่าใครที่แบบว่ารักสุขภาพนะคะก็บอกว่าเข้าไปในสามเดือนเป็นนางแบบเมื่อกี้ต้องรีบเข้าไปแล้วนะพี่ศรีรอด สามเดือนเป็นนางแบบ นะคะน้องโจ้รออยู่ข้างในแล้วตามกันมาเลยค่ะ
ท่านสมาชิก จอยแอนคอยที่เคารพทุกคนครับ ท่านผู้มีเกียรติสื่อมวลชน แล้วก็ ซัพพลายเออร์ที่มาร่วมงานทั้ง สามสิบหก บูธนะครับ วันนี้เป็นวันดีที่ทางบริษัทจอยแอนคอยได้จัดงาน วันรักสุขภาพ JC Health and Beauty Expo สองพันสิบสี่ เป็นครั้งที่สามนะครับ ถึงแม้ว่าขณะนี้ยังมีสมาชิกเริ่มทยอยกันมา ก็นี่เป็นธรรมดาของคนทำเครือข่ายเขา จะมาในตอน ใกล้ๆเที่ยงหลังเที่ยงนะครับ คือคนเครือข่ายเนี่ยส่วนใหญ่จะเริ่มงานในช่วงบ่าย ตอนนั้น แต่ยังไงก็ตามโปรแกรมมันก็ต้องเดินไปตามระเบียบนะครับ สำหรับงานวันรักสุขภาพอันนี้ของ เจ ซี ที่เราจัดเนี่ย ก็มีสินค้าที่มาร่วม มากมายเป็นสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพและความงาม เพื่อให้เราได้มี สุขภาพที่ดีมีความงาม มีความสุขแล้วไปทำมาหากินนะครับไปไปชักชวนบุคคลเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกเพื่อที่จะทำ ประโยชน์ท่านจะได้ร่ำรวยประสบความสำเร็จได้ เรามีเภสัชกรที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพและความงาม นะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะเป็นรายการต่อไป เรามี นักร้องดารารับเชิญมีตลกจาก JCTV คือท่านพิธีกรทั้งสองที่อยู่บนเวทีนี้ นะครับ ในช่วงบ่ายก็มีรายการสำคัญที่ทางบริษัทจอยคอยจะเปิดตัวคือ K Power Pay หรือ M P O S เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ท่านจะใช้ รับบัตรเครดิตผ่านสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตคือหมายความว่าไม่ต้องไปซื้อที่ไหน มีมือถือและใช้มีเครื่อง M P O S นี่ก็สามารถทำธุรกิจทำธุรกรรมได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านดรสมชายประธานกรรมการบริหารจอยคอยได้เตรียมเอาไว้เพื่อที่จะให้พวกเราได้ประสบความสำเร็จนะครับฉะนั้นท่านที่ ได้เยี่ยมชมบูธสินค้าแล้วก็โปรดเข้ามานั่งฟังเดี๋ยวจะถึงรายการที่จะมีความรู้ที่จะส่งเสริมให้ท่านและท่านจะได้นำความรู้เหล่านี้ไปปฏิบัตินะครับแล้วจะได้ มีสุขภาพมีความงามที่แข็งแรง วันนี้ เราก็ มีสมาชิก ที่กำลังทยอยเข้ามานะครับแต่ขณะนี้เป็นเวลาที่ เป็นมงคลแล้ว ผมเองในฐานะที่เป็นรองประธานกรรมการบริหารบริษัทจอยคอย ก็ขอเปิดงานมหกรรม รักสุขภาพ JC Health and Beauty สองพันสิบสี่ ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณท่านอนุวัฒน์มากนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านอีกสักครั้งหนึ่งครับนี่นะครับ มากล่าวเปิดแบบโอ้โหฟังเรียบง่ายแต่เข้าใจชัดเจนมากนะครับเดี๋ยวให้ให้แม่เก็บแล้วเป็นพยัญเสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับผมเอามาให้แม่โดยตรง
ครับ ใครหัวเราะแล้วรู้เลยเคยเล่น
พยัญเสือเสือหลวงพ่อเปิ่น
เลยไง
พูดเป็นเล่นในอ้อม
นี่ไงนี่ไง
เนี่ยเสือ
เสือหลวงพ่อเปิ่น นะอ่ะ
แล้วนี่ไก่ฮะ
อันนี้เสือพระเปิ่น
ไก่นี่
และไก่อ่ะ
ไก่หลวงพ่อหลวงหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานขี่ไก่ไง
อ๋อหลวงพ่อปาน
อ๋อหลวงพ่อปางวัดบางนมโคน้ำเต้า
วัดบางโพ
น้ำเต้านี่หลวงพ่อสดอ่าแล้วก็ อ่า
ปลา
กุ้งกุ้งกุ้งปลาปูอ่ากุ้งปลาปูอันนี้ หลวงปู่เนนคำ
เราไม่มีเครื่องบินเจ็ตวะ
ปรบมือต้อนรับท่านเภสัชกรหญิงนนทยานวสินวัฒน์ค่ะรวมถึงท่านเภสัชกรหญิงติรยาเทพสนองสุขค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ โอ้สวย
อ๋อท่านเป็นอ่าเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญนั่งเลยครับอ่าท่านเป็นอ่าเภสัชเภสัชนะฮะ
ท่านเลยเชิญค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อเภสัชทั้งสองท่าน
ใช้ชีวิตเร่งกับแข่งกับเวลาแข่งกับการทำงานทำให้คนเนี่ยไม่มีเวลาที่จะดูแลสุขภาพค่ะคุณหมอมีความเห็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะโอเคก็คือสำหรับของนนท์เองนะคะในแบบสภาวะที่แบบเร่งไม่มีการแบบเอ่อเวลาที่จะดูแลตัวเองนะคะก็แบบง่ายๆสองอย่างก็คือเหมือนกับเราเนี่ยดูแลจากภายนอกให้ดีก่อนนะคะในการที่แบบจะออกไปใช้ชีวิตออกไปทำงานในทุกๆวันนะคะก็คือแบบการเลือกแบบผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะคะแล้วก็การแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบเป็นคนช่างเลือกแหละตรงนั้นในการดูแลภายนอกนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือการดูแลจากภายใน
ครับ
ค่ะก็คือตรงนี้ก็คือในเรื่องของอาหารการกินนะคะอันนี้ก็คือกินเลือกเลือกรับประทานอาหารนะคะทานให้ครบห้าหมู่นะคะแล้วก็เรื่องน้ำดื่มก็คือแบบต้องเลือกเป็นพิเศษนิดนึงน้ำดื่มที่แบบมีคุณภาพนะคะ
อ่า อ่าฮะ
คอลลาเจนไม่ไม่แนะนำให้ผสมกับน้ำร้อนนะคะ
ถ้าน้ำร้อนแล้วก็มันจะเสื่อม
ไม่ดีค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมสารอาหารจะเสื่อมลงใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่ค่ะแล้วก็
อันนี้นี่ทานได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงป่ะฮะ
ทานได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงค่ะ
กระเทยก็ได้
ได้ค่ะ
เป็นทอมเป็นเป็นทอมเป็นตุ๊ดเป็นเกย์ไปกินได้หมดเลยขอให้มี
ได้
เป็นคน
ความเป็นคนแค่นั้นพอ
ค่
แล้วคุณสมบัติพิเศษเวลาทานเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือถ้าเรื่องผิวพรรณนะคะ ต้องบอกว่าอย่างบูเองให้คุณแม่ทานนะคะ พวกฝ้ากระจุดด่างดำนี่จางลงอย่างเห็นได้ชัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุดชุดนี้มีมีประมาณหนึ่งมีมีครีมสองกระปุก
อันนี้ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีครีมหลอดสองอัน
มีห้าอย่าง
แล้วก็มีสบู่
ใช่ค่ะ
ชุดนี้พันสี่
พันสี่ข้างนอกขายพันเก้าห้าสิบเราเข้ามาใน เจ ซี แปลงรายจ่ายเป็นรายรับ ได้เลย
ในนี้ได้พี วี ด้วยป่ะฮะ
แปดสิบห้า พี วี ค่ะ
แปดสิบห้า พี วี
ใช่ค่ะ
อ่าซื้อพันสี่แถมพันห้าห้าสิบ
ใช่
อืมเจริญ
นี่ทำมาจากทอง ยี่สิบสี่ เค ด้วยนะ
อ่าอ่ะ
นี่นี่
สบู่
เอาก็
เขามียี่สิบสี่
ทองคำ
มาร์คมาร์คหน้าด้วย
เค
ใช่
ทองคำไง
เออสุดยอดเลย
อ่ะจับเลยดีกว่าครับไม่เป็นการเสียเวลา
ค่ะ แจ้วะ
วรวิทย์อีกแล้วมั้ง
วรวิทย์
วรวิทย์อีกแล้วเหรอ
วรวิทย์ อาเจ้เขาเป็นผู้ใช้โมนาลิสอยู่แล้วด้วยค่ะวันที่
โอ้
อ๋อใช้ใช้ใช้อ่าใช้สินค้าอยู่แล้วนะครับ
ใช่อ๋อขอบคุณค่ะ
นี่ใช่ด้วยเนี่ยนะ
นี่มาเจอตัวจริงเสียงจริงเลยเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ใช้อยู่ด้วยพี่เหรอโอ้โชคดียังได้ของฟรีอีกอ่าเอามอบกันไปเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ใช่
นี่เขาจับกันเองนะฮะเราไม่เราไม่รู้อ่านี่ด้วยอ่าชุดหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวถ่ายรูปนะครับ